เอาละครับผมมาต่อกันกับ part ที่สี่ในเกม Ben เทนนะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นการสู้กับหุ่นยนต์อ่าอัศวินอมตะนะครับผม ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายกับอ่าของอัศวินอมตะแล้วนะ จะจบเรื่องจบราวกับมันสักทีนะครับ มา ไอหุ่นกระป๋อง เข้ามาเลย นะครับ โอ้ยเดี๋ยวลูกพี่ โอ้เออเออโอ้โหแม่งเล่นที่เผลอวะ จัดไป เออโอ้โห แป๊บหนึ่งยังไม่ได้ตั้งตัวใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โหทำไมกาแตกวะ เชี่ยแปลกละแปลกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วแป๊บหนึ่งนะครับไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเลยแป๊บเลยจังหวะนี้ มา เอาใหม่ มาดิ เนี่ยไอ้หุ่นกระป๋องมึงก็ไม่ต่างอะไรจากไอ้หุ่นขี้ไข่ขึ้นใน part แรกหรอก โอ้โหหรือผมกันไม่ถูกทางวะ อุ้ยมันกันไม่ได้นะ อือหือไอเออมันก็ไม่ต่างจากหุ่นกระป๋องนะเอา อะไรอะ เหมือนสายไฟอะอ๋อให้เราไปเหยียบปุ่มตรงนั้นใช่ไหม จัดไป เร็ว นี่ไง โดนไฟดูดไปดิเหี้ย หุ่นกระป๋อง ตัวใหญ่ซะเปล่าไม่กันไฟฟ้าไอ้บ้า อืม มาต้องสั่งสอน ออกกาดรับเลย โอ้กาดแตกครับลูกพี่ เออ ใจเย็น ขำขำแต่มึงขำไม่ออกเอ้ยอะไรนะเย็ดเคมีเลเซอร์ อ้าว แม่งเริ่มสู้ยากแล้วกันไม่ได้แล้วครับตอนนี้ลำบากแล้วโอ้ย โอ้โหลำบากจริงวะเฮ้ย เออหยุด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  หยุดยิงบีมหยุดยิงบีมหยุดยิงบีม มา ตบมาเอาเลยตีเข้าไป มึงนี่ดื้อจังเลยวะ มา สู้กับไอ้นี่ต้องใช้ Accelerate นะผมว่าน่าจะเหมาะนะครับ หลบเลเซอร์มันก่อน อืมไปเอาไปมาเลยมาเลยนี่เอาความเร็วเข้าสู้เว้ยเอาความเร็วเข้าสู้เว้ยเอาความเร็วเข้าสู้เว้ยโอ้โห คนล้มง่ายซะเหลือเกินโอ้โหเลือดกูจะหมดหลอดแล้วลูกพี่ไม่ต้องขำไม่ต้องขำ แม่งยิงบีมแล้ววะ ระหว่างรอบีมมันหมดรีเลือด เร็วๆเก่งรอนานแล้วนะมาเออตีเอาไป อืมเขาเรียกหลบมุมเขาเรียกหลบมุม อืม มาเลยแม่งยิงอีกแล้ว ขยันยิงจังเลยแบตเตอรี่มันเยอะนักเหรอ เอาจริงว่าสู้กับตัวพวกนี้มันไม่ได้ยากอะไรเลยแต่มันเสียเวลาครับ ตีเข้าไปเออตีเข้าไป สู้กับบอสพวกนี้ไม่ได้ยากเลยครับมันเสียเวลาต้องมารอมันยิงโอ้โหจะบ้านะ อ๋อ เร็วน้องพี่รอตกนั่นแหละตีเข้าไปเออนี่ ว่าแล้วว่าต้องมาจับทางนี้รอตั้งนานเออพังพัง หุ่นกระป๋อง ไอ้หุ่นเศษเหล็ก ตบเสร็จกูจะเอาไปชั่งกิโลขายโลยี่สิบ วิ่งเล่นโชว์เลยนั่นน่ะไม่เข็ดไม่เข็ด ตบมาเออตีเข้าไปเตะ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 นี่เตะ โดนไปเยอะเด เรียกว่าเอาความเร็วเข้าสู้ เฮ้ยมันเสียเวลานะ สู้กับมันไม่ได้ยากเลยผมบอกให้ เอายิงอีกแบตเตอรี่มึงนี่มากหลายมากล้น พุนเพลิดกันเลยทีเดียวเชียว เออสักที ตีเข้าไปอืมอืมตายตายมันไม่ตายวะอย่าเบนทอเบนไม่ทอแล้วกูทอนะคนเล่นเนี่ย แม่งกูจะตีได้แต่ละที มีปล่อยขึ้นกระแทกนี่กระโดดหลบโยกโชว์เมื่อกี้ เอานะครับ ลาไว้ ไปไปไปมันจะตายแล้ว อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวนะครับคนดู อีกนิดเดียวเท่านั้น เราจะ mission complete ในการกระทืบมันแล้วนะครับไอ้หุ่นกระป๋องที่จะเอาไว้ชั่งกิโลขาย ได้โลตั้งยี่สิบ เร็ว ผมจะเอาไปแยกชิ้นส่วน ตีตีจะหมดแล้วเร็ว แรงกว่านี้แรงกว่านี้ เราจะต้องรอรอบหน้านะครับ เอาละ ก็ ส่วนเรื่องเกมเนี่ยนะครับผมว่าจะเล่นเกมนี้ให้มันจบไปก่อนนะแล้วค่อยมาเริ่มเกมอื่นนะครับเพราะว่าแบบตอนนี้คือเล่นไปเรื่อยมากนะครับเกม ไม่จบสักเกมเลยนะ นะครับก็เปลี่ยนไปก่อนนะเออ เออ อะไรอีกอะ เอาละครับมา อย่ากดปุ่มผิดนะเว้ยนี่ไงซอยเอาไป นี่ไง นี่เตะ เตะ ซอย ซอย เอ้ย อะไร อะไร เอ้ย นี่ไง แปลงร่างทันไง นี่ไง จับทุ่มปุ๊บ โฟอาร์ม นี่ไง โอ้โห อย่าเยอะดิ กลัวผิด นี่ไง โอ้โห ต่อยหัวหลุด เจ้าเบนมึงโคตรร้ายว่ะ อ้าว นี่ เรียบร้อยครับ จบด่านนี้แล้วนะครับ จบรวดเร็ว